ผู้หญิงที่รักษาศักดิ์ศรีได้ ต่อให้ยืนลำพังก็ไม่แพ้ใครทั้งนั้น ยามเช้าของบ้านทุ่งปลายคลอง เริ่มต้นด้วยเสียงไก่ขันรับแสงแรก หมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือทุ่งนา กลิ่นควันไฟจากเตาฟืนลอยคลุ้งไปทั่วลานดิน คำแพงลุกจากที่นอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง มือหยาบจากงานหนัก หยิบผ้าซิ่นเก่า นุ่งอย่างเคยชิน เธอก่อไฟ หุงข้าว ต้มแกง โดยไม่ต้องมีใครบอก ชีวิตแบบนี้ เธอทำมาตั้งแต่ยังสาว แม่ วันนี้พ่อจะไปนาแต่เช้าบ่ ลูกชายคนโตถามเสียงงัวเงีย ไปจ้ะลูก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไป คำแพงตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อน แม้ในใจจะรู้ว่าพ่อของลูกไม่เหมือนเดิมแล้ว อิน ผู้เป็นสามี นั่งสูบบุหรี่เงียบๆที่ปลายชาน สายตาเขามองออกไปนอกเรือน เหมือนใจไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาไม่ถาม ไม่พูด ไม่แม้แต่จะมองสำรับที่เมียจัดไว้ กับข้าววันนี้แกงหน่อไม้กับปลาย่างนะพี่ คำแพงเอ่ยเบาๆ เหมือนกลัวเสียงตัวเองจะรบกวน อืม อินตอบสั้นๆ ก่อนลุกขึ้นคว้าหมอก ไม่กินก่อนหรือจ๊ะ ไม่หิว คำตอบสั้นห้วนเหมือนมีอะไรมาปิดกั้น คำแพงมองตามแผ่นหลังสามีที่เดินลงบันไดเรือน ความรู้สึกบางอย่างค่อยๆก่อตัวในใจ แต่เธอเลือกกดมันไว้ คงเหนื่อย เธอปลอบตัวเองเช่นนั้นเสมอ ชีวิตคู่ของเธอกับอินไม่ได้หวือหวา แต่เคยอบอุ่น เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความร่วมมือ เขาไถนา เธอดำนา เขาหาเงิน เธอดูแลบ้าน มันเคยเป็นเรือนที่หัวใจได้พัก แต่ช่วงหลังอินกลับบ้านดึกบ่อยขึ้น เงินที่เคยให้เมียจัดการเริ่มขาดขาดหายหาย สายตาที่เคยอ่อนโยน กลับแข็งกระด้างเหมือนคนแบกภาระ เสียงซุบซิบในหมู่บ้านเริ่มดังขึ้นทีละน้อย ได้ยินว่าอินไปสนิทกับสาวร้านค้าในตลาด เห็นเขานั่งคุยกันหัวเราะอยู่บ่อยๆ คำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูคำแพง แต่เธอไม่เคยนำกลับมาถามสามีตรงๆ คนเป็นเมียถ้าไม่เชื่อผัว แล้วจะให้ไปเชื่อใคร เธอพูดกับตัวเองทุกครั้งที่ใจหวั่น เย็นวันหนึ่ง อินกลับบ้านช้ากว่าปกติ คำแพงนั่งรออยู่หน้าบ้าน ข้าวเย็นชืดไปแล้ว พี่ไปไหนมาจะดึกแล้ว ธุระ ธุระอะไร พี่ไม่เคยบอกข้าเลยช่วงนี้ ถามมากไปก็เหนื่อยกันทั้งคู่ ประโยคนั้นเหมือนมีดบางๆ กรีดใจ คำแพงเงียบ ไม่โต้เถียง เธอรู้ดีว่าเสียงของเมียไม่ได้มีค่าพอจะหยุดใจคนที่เริ่มห่าง คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ มองเพดานไม้เก่า ฟังเสียงลมหายใจของสามีที่หันหลังให้ ความสงสัยคืบคลาน แต่ความเชื่อใจยังคงยึดหัวใจไว้แน่น ถ้าเราดีพอ เขาคงกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้าเราทนได้ บ้านหลังนี้คงไม่พัง วันถัดมาคำแพงไปตลาด สายตาหลายคู่มองมาอย่างมีความหมาย หญิงบางคนหยุดพูดเมื่อเธอเดินผ่าน เขารู้แล้วหรือยังนะ หรือยังโง่ทนอยู่ คำแพงได้ยิน แต่ทำเหมือนไม่ได้ยิน เธอเลือกซื้อของ กลับบ้าน ทำหน้าที่ของเมียเหมือนทุกวัน เย็นนั้นอินกลับมาเร็วกว่าปกติ เขานั่งลงอย่างเหนื่อยล้า สีหน้าเครียด พี่เป็นอะไรหรือจ๊ะ คำแพง เอ็งคิดว่าข้าดูแลบ้านนี้ดีไหม พี่ทำดีที่สุดเท่าที่พี่ทำได้ แล้วเอ็งล่ะ เคยคิดว่าข้าเหนื่อยบ้างไหม ข้ารู้ว่าพี่เหนื่อย ข้าถึงพยายามดูแลทุกอย่าง อินถอนหายใจยาว ไม่พูดอะไรต่อ คำแพงมองหน้าเขา พยายามค้นหาคำตอบในดวงตาที่เคยคุ้น แต่กลับเห็นเพียงความว่างเปล่า เรือนหลังเดิม คนเดิม แต่ความอบอุ่นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คืนนั้นคำแพงนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว มองทุ่งนาที่มืดสนิท หัวใจเธอสั่นไหวแต่ยังยึดมั่น ข้าจะอดทน ข้าจะซื่อสัตย์ ข้าจะรักษาครอบครัวนี้ไว้ เธอยังไม่รู้เลยว่า ความอดทนของเธอกำลังจะถูกทดสอบอย่างโหดร้ายในไม่ช้า และเรือนที่เคยอบอุ่นกำลังรอวันที่รอยร้าวจะแตกออกอย่างไม่เหมือนเดิมอีก
เช้าวันนั้นฟ้าหม่นกว่าทุกวัน เมฆเทาลอยต่ำเหมือนตั้งใจจะกดทับหัวใจของใครบางคน คำแพงเดินตลาดตามปกติ มือหนึ่งหิ้วตะกร้า อีกมือกำเงินที่เหลือจากการขายข้าว เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมา ไม่ใช่สายตาเมตตา แต่เป็นสายตาเวทนา จนกระทั่งเธอเห็นภาพนั้น อิน นั่งอยู่หน้าร้านขายของชำท้ายตลาด ข้างกายเขาคือหญิงสาววัยอ่อนกว่า แต่งตัวสะอาดสะอ้าน มือหญิงคนนั้นวางอยู่บนแขนเขาอย่างสนิทสนม รอยยิ้มของทั้งคู่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนธรรมดา หัวใจคำแพงเหมือนหยุดเต้น เสียงรอบตัวเงียบหาย เหลือเพียงภาพตรงหน้า นี่หรือความจริง เธอยืนนิ่ง ไม่ร้อง ไม่ก้าวเข้าไป ขาเหมือนหยั่งรากลงกับพื้นดิน น้ำตาไม่ไหล แต่เจ็บลึกจนหายใจติดขัด หญิงสาวหันมาเห็นเธอ สีหน้าตกใจ อินสะดุ้ง ลุกพรวดขึ้นทันที คำแพง เอ็งมาได้จังใด คำถามนั้นไม่ใช่คำขอโทษ แต่เป็นความตกใจของคนถูกจับได้ คำแพงมองหน้าเขานิ่งๆ สายตาเธอสงบกว่าที่เขาคิด สงบจนอินใจหวิว ข้าแค่มาซื้อของ แล้วนี่คืออะไร เธอถามเสียงเรียบ แต่มือกำตะกร้าแน่นจนสั่น อินหันไปมองหญิงสาวก่อนพูดเบาๆ กลับไปก่อนนะ หญิงคนนั้นลังเลก่อนเดินจากไป เหลือเพียงสามีภรรยาที่ยืนเผชิญหน้ากันท่ามกลางตลาด พี่จะอธิบาย ข้าไม่ได้ถามคำอธิบาย แล้วเอ็งถามอะไร ข้าถามว่า นี่คือสิ่งที่พี่เลือกใช่ไหม อินเงียบ ความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ คำแพงพยักหน้าเบาๆ เหมือนยอมรับคำตอบที่ไม่ต้องได้ยิน เย็นวันนั้น ทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันในเรือน ไม่มีเสียงลูก ไม่มีเสียงไก่ มีเพียงความจริงที่ถูกวางไว้กลางบ้าน ข้ารู้มานานแล้ว อินพูดเสียงแผ่ว รู้ว่าอะไร รู้ว่าข้าทำผิด แล้วทำไมยังทำ คำถามนั้นทำให้อินเม้มปากแน่น ข้าเหนื่อย ข้ารู้สึกว่าบ้านนี้มันหนัก หนักเพราะอะไร เพราะเมียทำงานบ้าน หรือเพราะผัวอยากได้ของใหม่ อินเงยหน้าขึ้น สายตาเขาเริ่มแข็ง เอ็งก็พูดแรงเกินไป แรงเท่าการทรยศหรือไม่ คำแพงถามด้วยเสียงสงบ แต่ทุกคำเหมือนค้อนทุบใจ มันไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจ แต่จบด้วยการเลือก ข้าไม่ได้คิดจะทิ้งเอ็ง แต่พี่ทิ้งความซื่อสัตย์ไปแล้ว อินถอนหายใจยาว เขาลุกขึ้น เดินวนไปมา ข้าอยากให้เอ็งเข้าใจ เข้าใจอะไร เข้าใจว่าผู้ชายมันพลาดได้ แล้วผู้หญิงต้องเจ็บได้เสมอหรือ อินหยุดเดิน คำถามนั้นทำให้เขานิ่งไป ถ้าเอ็งยอม บ้านนี้ยังอยู่ได้ ยอมแบบไหน ยอมให้มันเป็นเรื่องนอกบ้าน แล้วศักดิ์ศรีเมียหลวงล่ะ พี่จะให้ข้าวางไว้ตรงไหน อินสบตาเธอ ครั้งแรกที่เขาเห็นแววสั่นไหวในดวงตาเมีย เอ็งก็ยังเป็นเมียข้า แต่ไม่ใช่เมียที่ถูกเลือก ประโยคนั้นเงียบงัน อินไม่อาจปฏิเสธ น้ำตาหยดแรกของคำแพงไหลลง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจรับไม่ไหว
ข้าถามตัวเองทั้งวัน ว่าข้าทำอะไรผิด ข้าขยัน ข้าซื่อสัตย์ ข้าอดทน แต่สุดท้ายข้าต้องเป็นคนยอมใช่ไหม อินก้มหน้า ไม่ตอบ ถ้าการอดทนคือการเหยียบค่าตัวเอง ข้าควรเรียกมันว่าความรักหรือความโง่ อินเงยหน้าขึ้นทันที อย่าพูดแบบนั้น แล้วอย่าใช้คำว่ารักษาครอบครัวมาบังการทรยศ คำแพงลุกขึ้นยืน ขาเธอสั่นแต่หลังตรง ข้ายังไม่ตัดสินใจวันนี้ แต่ข้าจะไม่ยอมรับอะไรที่ทำให้ข้าต่ำลง อินมองเธอ เหมือนเห็นเมียเป็นคนแปลกหน้า คืนนั้นทั้งสองนอนหันหลังให้กัน เรือนหลังเดิม แต่ความจริงได้เปิดออกมาแล้ว คำแพงหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆบนหมอน บางที ความอดทนอาจไม่ใช่คำตอบ บางทีการรักตัวเองอาจสำคัญกว่าการรักษาคนอื่น เมล็ดพันธุ์เล็กๆของความคิดนั้น เริ่มงอกในหัวใจของเมียหลวง และไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป
เช้าวันที่อินเก็บเสื้อผ้าออกจากเรือน ฟ้าใสกว่าทุกวัน เหมือนไม่รับรู้ว่าชีวิตใครบางคนกำลังพังลงอย่างเงียบงัน คำแพนยืนพิงเสาเรือน มองสามีเดินเข้าเดินออก ขนข้าวของใส่กระสอบ เธอไม่ร้อง ไม่ถาม ไม่รั้ง เพียงยืนมองด้วยสายตานิ่งสงบ พี่จะไปจริงๆ ใช่ไหม ข้าเลือกแล้ว เลือกเขา หรือเลือกหนีความผิด อย่าพูดให้มันยากนักเลยคำแพง คำแพงพยักหน้าเบาๆ หัวใจเจ็บ แต่ไม่แตกเหมือนวันก่อน มันเหมือนผ่านจุดที่เจ็บที่สุดมาแล้ว ข้าไม่รั้งพี่ เอ็งไม่คิดจะแย่งเลยหรือ ของที่ต้องแย่งข้าไม่เอา อินชะงัก มองหน้าเมียที่เขาเคยคิดว่าอ่อนแอ แต่วันนี้เธอกลับยืนมั่นคงกว่าที่เขาเคยเห็น เอ็งไม่กลัวคนเขาจะพูดหรือ กลัวสิ แล้วทำไมยังยอม ข้ายอมเสียผัว ดีกว่ายอมเสียศักดิ์ศรี อินไม่พูดอะไรต่อ เขาแบกกระสอบสุดท้ายลงจากเรือน เดินจากไปโดยไม่หันกลับ คำแพงยืนนิ่งอยู่นาน จนเสียงฝีเท้าหายไป เธอถึงทรุดนั่งลงกับพื้น ลูกสาวตัวเล็กเดินเข้ามากอดแม่ พ่อไปไหนแม่ พ่อไปอยู่ที่อื่นจ้ะ แล้วพ่อจะกลับไหม บางคนไปแล้วไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม เด็กน้อยไม่เข้าใจ แต่กอดแม่แน่นขึ้น คำแพงสูดลมหายใจลึก แล้วลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ชีวิตใหม่เริ่มต้นตรงนั้น ไม่ใช่ด้วยชัยชนะ แต่ด้วยการยอมรับ
วันต่อมาคำแพงตื่นก่อนฟ้าสางทำกับข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน แล้วลงนาเหมือนทุกวัน งานหนักขึ้นเพราะไม่มีอินช่วย แต่ใจกลับเบาขึ้นอย่างประหลาด ชาวบ้านเริ่มพูดกันตรงๆ เห็นว่าอินไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นแล้วคำแพงก็เหมือนแพ้นั่นแหละ เป็นเมียหลวงแท้ๆยังรักษาผัวไม่ได้คำแพงได้ยินทุกคำ แต่ไม่เถียง ไม่อธิบาย คนที่ต้องอธิบายชีวิตตัวเองให้คนอื่นฟัง มักยังไม่เข้าใจชีวิตของตัวเอง เธอพูดกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่มาถามด้วยความหวังดี เอ็งไม่คิดจะไปตามผัวกลับมาหรือ ไม่ ทำไมล่ะ เพราะข้าไม่ได้อยากชนะใคร ข้าแค่อยากไม่แพ้ตัวเอง ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน อินเริ่มใช้ชีวิตกับเมียน้อย เรือนใหม่ เสื้อผ้าใหม่ แต่ความสุขกลับไม่เต็ม หญิงคนนั้นนั่งรอเขากลับบ้านทุกเย็น สายตาจับจ้อง โทรศัพท์อยู่ไม่ห่าง วันนี้ไปไหนมา ก็ทำงาน ทำไมกลับดึก ข้าบอกแล้วว่ามีธุระ ธุระหรือไปหาคำแพง อินถอนหายใจแรง ข้าเลือกเองแล้วยังจะระแวงอะไรอีก ก็เพราะพี่เคยมีเมียอยู่แล้ว ข้าถึงกลัว หญิงคนนั้นพูดเสียงสั่น สถานะที่ได้มาทำให้เธอไม่เคยมั่นคง ข้ากลัวว่าวันหนึ่ง พี่จะเลือกคนอื่นอีก อินเงียบ เพราะเขาเองก็ไม่กล้ารับประกันอะไร ขณะเดียวกันคำแพงนั่งกินข้าวกับลูกบนชานเรือน ข้าวธรรมดากับแกงถ้วยเดียว แต่เสียงหัวเราะของลูกทำให้หัวใจอิ่ม แม่ วันนี้หนูช่วยดำนานะ เหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อย หนูอยู่กับแม่ คำแพงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ต้องระแวงใครแย่ง กลางคืนเธอนอนหลับง่ายขึ้น ไม่มีเสียงถาม ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเหนื่อยจากงานสุจริต ชีวิตลำพังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ที่น่ากลัวคือการอยู่กับใครสักคน แต่ต้องกลัวทุกวัน วันหนึ่งอินแวะมาดูลูก เขามองเรือนเก่าที่เงียบสงบ เอ็งดูไม่ลำบากอย่างที่ข้าคิด ข้าลำบาก แล้วทำไมยังยิ้มได้ เพราะข้าไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องกลัว และไม่ต้องโกหกตัวเอง อินนิ่ง ในใจเขาเริ่มสั่นไหว แต่คำแพงไม่ได้หวั่น พี่เลือกทางของพี่แล้ว ส่วนข้าเลือกยืนในทางของข้า เย็นนั้นคำแพงยืนมองทุ่งนา แสงอาทิตย์อ่อนลง ลมพัดเย็น ชีวิตใหม่ของเธอ เหนื่อยแต่ไม่ต่ำ จนแต่ไม่เจ็บซ้ำ และในความเงียบสงบของหัวใจเมียหลวง เธอรู้นะว่า ศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่ใครเลือกเรา แต่อยู่ที่เรายังเลือกตัวเองหรือไม่
ฝนแรกของฤดูตกพรำตั้งแต่เช้า ดินหน้าบ้านชื้นแฉะ กลิ่นโคลนผสมกลิ่นหญ้าอ่อนลอยคลุ้ง คำแพงนั่งซ่อมตาข่ายอยู่ใต้ชายคา
ลูกๆวิ่งเล่นเงียบๆ ไม่ซนเหมือนเคย ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย เหนื่อยแต่ไม่วุ่นวาย เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากทางดิน คำแพงเงยหน้า เห็นร่างหนึ่งยืนเก้ๆกังๆ อยู่หน้าบ้าน เสื้อผ้าเก่า ซีด ฝนเปียกจนแนบตัว อิน หัวใจเธอสะดุดวูบหนึ่ง แต่ก็กลับนิ่งเหมือนผิวน้ำที่ผ่านลมมาแล้ว อินก้าวเข้ามาใกล้ มองเรือนหลังเดิมที่เขาเคยจากไป มองผู้หญิงคนเดิมที่วันนี้ยืนได้ด้วยตัวเอง คำแพง เสียงเขาแหบพร่า คำแพงวางงานในมือ ลุกขึ้นยืน เงยหน้ามองอย่างสงบ มีอะไร อินไม่ตอบ เขาทรุดเข่าลงกับพื้นดินเปียก เสียงเข่ากระแทกดินดังชัด ข้าขอขมา ข้าผิดเองทั้งหมด คำแพงเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะไม่อยากเห็นภาพนั้น ลุกขึ้นเถอะ ข้ายังลุกไม่ได้ถ้าเองยังไม่ให้อภัย คำแพงถอนหายใจยาว ฝนหยดหนึ่งร่วงจากชายคากระทบพื้นดังเปาะ ข้าไม่เคยเกลียดเอง แต่การให้อภัยไม่ได้แปลว่าข้าต้องกลับไปเหมือนเดิม อินก้มหน้าลงต่ำกว่าเดิม เสียงสะอื้นหลุดออกมา ข้าสูญหมดแล้ว เมียน้อยจากไป เงินทองไม่เหลือ ข้าเหลือแต่ความผิด คำแพงยืนฟัง หัวใจสั่นไหว ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยความเวทนา ข้ารู้ แต่ความพังของเองไม่ได้ลบความเจ็บของข้า อินเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลปนฝน ข้าอยากเริ่มใหม่ อยากกลับมาเป็นผัว เป็นพ่อ คำแพงมองเขานิ่ง แววตาแน่วแน่ ไม่สั่นเหมือนวันก่อน เริ่มใหม่ต้องไม่ใช้ชีวิตคนอื่นเป็นราคา แล้วข้าจะทำอย่างไร เองต้องรับผิดชอบชีวิตของเองเอง อินสั่นศีรษะ ถ้าไม่มีเองข้าก็ไม่เหลืออะไร เองเหลือโอกาสจะเรียนรู้ แต่ข้าไม่เหลือเหตุผลจะย้อนกลับ คำแพงก้าวกลับไปใกล้ วางมือเบาๆบนไหล่เขา ข้าให้อภัยเองในฐานะมนุษย์ แต่ข้าไม่รับเองกลับมาเป็นผัว คำพูดนั้นหนักแน่น เหมือนตอกเสาเข็มลงกลางใจ เพราะอะไร เพราะข้าใช้เวลานานกว่าจะยืนได้โดยไม่ต้องก้ม ข้าไม่อยากก้มอีก อินนิ่งไป เงียบจนได้ยินเสียงฝน ลูกชายคนโตเดินออกมาจากในบ้าน มองพ่อที่คุกเข่าอยู่ พ่อ พ่อขอโทษลูก เด็กยืนนิ่ง คำแพงจับมือเขาไว้แน่น พ่อรักลูกนะ ถ้ารักก็ต้องเคารพแม่ของหนูด้วย อินน้ำตาไหล เขาก้มกราบคำแพงลงกับพื้น ข้าสำนึกแล้วจริงๆ คำแพงหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วพูดช้าๆ ชัดเจน ข้ารับคำขอขมานั้น แต่ข้าขอรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง อดีต ข้าขอเก็บไว้เป็นบทเรียน ไม่ใช่บ้านให้กลับ อินค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายเหมือนแบกอะไรหนักอึ้ง แต่สีหน้าเริ่มยอมรับ ข้าจะไม่รบกวนชีวิตเอ็งอีก ดูแลลูกให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งเดียวที่เอ็งควรทำ อินพยักหน้า เดินจากไปช้าๆ ฝนเริ่มซา ฟ้าเริ่มเปิด คำแพงยืนมองแผ่นหลังนั้น หัวใจเจ็บแปลบ แต่ไม่แตก เธอหันกลับเข้าบ้าน จัดสำรับเย็นอย่างที่ทำทุกวัน ลูกๆนั่งล้อมวง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คืนนั้นคำแพงนอนหลับสนิท ไม่มีภาพอดีตมาหลอกหลอน เธอรู้แล้วว่า การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจ ไม่ใช่การผูกตัวเองไว้กับความผิดของใคร และการเลือกไม่ย้อนกลับ ไม่ใช่ความโหดร้าย แต่คือความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
แสงเช้าค่อยๆ คลี่ตัวเหนือทุ่งนา หมอกบางลอยต่ำเหนือคันดิน เสียงนกเรียกหากันเบาๆ คำแพงยืนมองผืนนาที่เธอปลูก ดูแล และฝากแรงใจไว้ทุกวัน ลมอ่อนพัดปลายผ้าซิ่นไหว ไม่แรงพอจะพัดเธอล้ม ชีวิตของเธอหลังจากวันนั้นไม่ได้ง่ายขึ้น แต่มันชัดเจนขึ้น ตื่นเช้า หุงข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน ลงนา กลับบ้าน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่มีใครให้รอ ไม่มีใครให้กังวล มีเพียงภาระที่รู้ว่าต้องรับผิดชอบ และรับได้ ลูกชายคนโตช่วยแม่ผูกควาย ลูกสาวคอยส่งน้ำ บ้านไม่ได้เงียบ แต่ไม่วุ่นวาย แม่ เหนื่อยไหม เหนื่อยสิลูก แล้วทำไมแม่ยังยิ้ม เพราะแม่เหนื่อยกับงาน ไม่ได้เหนื่อยกับใจ เด็กพยักหน้า แม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่จับมือแม่แน่นขึ้น
ข่าวของอินเล็ดลอดมาบ้าง เขาไปทำงานรับจ้างต่างถิ่น อยู่กระท่อมเล็กๆ ใกล้ไซต์งาน ไม่ร่ำรวย ไม่มั่นคง แต่พยายามใช้ชีวิตให้ถูกต้องขึ้น วันหนึ่ง อินแวะมาดูลูก ยืนอยู่ไกลๆ ไม่ก้าวล่วง คำแพงเป็นฝ่ายเอ่ยก่อน มาดูลูกหรือ อืม ข้าไม่อยากรบกวน ลูกดีใจที่ได้เห็นพ่อ ขอบใจที่เอ็งยังเปิดทางให้ข้าเป็นพ่อ คำแพงพยักหน้า ไม่ได้อ่อนลง แค่ยุติธรรม ความเป็นพ่อแยกจากความเป็นผัว ข้ารู้แล้ว รู้แล้วอย่าทำให้เสียอีก อินยืนก้มหน้า ความสำนึกในแววตาไม่ใช่คำพูด ข้าจะไม่ทำให้ลูกต้องอาย ทำให้ได้ แล้วเอ็งสบายดีหรือ สบายในแบบของข้า คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ชัดเจนจนอินไม่ถามต่อ เขาจากไปพร้อมลมหายใจยาว ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง ชาวบ้านบางคนยังซุบซิบ แต่เสียงนั้นเบาลงเมื่อเห็นคำแพงยืนหยัด อยู่คนเดียวไหวหรือ ไหว ไม่คิดจะมีใครใหม่ ถ้ามีแล้วใจต่ำข้าไม่เอา เพื่อนบ้านหัวเราะแผ่วๆ ไม่ใช่เยาะ แต่ชื่นชม เอ็งเก่งขึ้นนะ ข้าไม่ได้เก่งขึ้น ข้าแค่ไม่โกหกตัวเอง ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง รวงข้าวโค้งรับลม สีทองเต็มท้องทุ่ง คำแพงยืนกลางนา เหงื่อซึม แต่แววตานิ่ง นี่แหละชีวิตของข้า ไม่หรู ไม่เด่น แต่เป็นของข้าเอง เย็นวันหนึ่งหลังตากข้าวเสร็จ ลูกๆวิ่งเล่น หัวเราะก้อง คำแพงนั่งพัก มองท้องฟ้าเปลี่ยนสี แม่ ถ้าแม่มีพ่ออยู่ด้วยจะดีกว่านี้ไหม ลูกสาวถามตรงไปตรงมา คำแพงคิดครู่หนึ่งก่อนตอบ ถ้าพ่อทำให้แม่ต้องก้มหน้า แม่ไม่เอา แล้วแม่เสียใจไหม เสียใจ แต่ไม่เสียศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีคืออะไร คือการไม่ยอมให้ใครทำให้ใจเราต่ำลง เด็กน้อยพยักหน้า กอดแม่แน่น หนูจะจำไว้ คืนเดียวกันนั้น คำแพงนอนหลับลึก ไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียงสะกิดใจ มีเพียงความเหนื่อยที่ซื่อสัตย์ รุ่งเช้าเธอออกมายืนกลางทุ่งนา แสงอาทิตย์แรกกระทบปลายหญ้า เชาของเธอทอดยาว ลำพังแต่มั่นคง เธอไม่ร่ำรวย ไม่โดดเด่น ไม่ถูกเลือกโดยใคร แต่เธอเลือกตัวเอง และนั่นคือชัยชนะที่ไม่มีใครพรากไปได้